ดูดวงชาวราศีกันย์ พ้นวันที่ สิบสาม มกรา ครับผมให้ไปไม่เคยจำ ครับเป็นอะไรครับผมราศีนี้ทำไมครับผมให้คนมาเยอะแยะมากมายให้ไปแล้วจำไม่ได้ ครับผมสอนไปก็จำไม่ได้บอกเขาก็นับทุกสิ่งทุกอย่างบอกสูตรไปแล้วนู่นนี่ จำไม่เคยได้ไม่เคยจำอกตัญญู ครับผมเป็นของเขาเองเขาเก่งเองครับโดนแบบนี้ท่านโดนแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นในโชคชะตาถ้าท่านโดนแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่าเขาเรียกว่าเจอคนเขาเรียกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น บอกไปสอนเขาไปเขาก็ด่าเราด้วยเพราะฉะนั้นอย่าสอนคนพวกนี้ไม่ต้องสอน นะครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนนะครับได้ตะกรุดสาริกามา ครับตะกรุดสาริกาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก่านะจ๊ะแปดสิบกว่าปีแล้วนะ นะครับผมเป็นตะกรุดเขาเรียกตะกรุดสาริกา ครับตะกรุดสาริกาคืออะไรเขาบอกเขาไว้ สมัยก่อนหลวงพ่อจงท่านไว้แจกเด็ก นะครับในตำราว่าไว้อย่างนั้นไว้แจกเด็ก แล้วไว้แจกเด็กแล้วก็อะไรตะกรุดสาริกาตะกรุดปัญญาตะกรุดมหาสะท้อนครับอันนี้ตะกรุดสาริกาตะกรุดสาริกาเจรจาการค้าค้าขาย ครับผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัส ครับคุยกับผู้ใหญ่พบติดตัวไว้ครับเลี่ยมทองก็ได้หมอซันแนะนำให้เลี่ยมทอง แล้วแต่ท่านนะ เล็กๆเองเลี่ยมทองได้ ครับเลี่ยมทองขึ้นเลยมีพลัง ครับเลี่ยมทองครับผมแล้วพูดจาหวานๆครับผมไม่ใช่เอาไปแล้ววาจาพิกลพิการพูดจากผู้ใหญ่อย่างโผงโผงผางครับแต่ถือสาริกา ไม่ลบไม่เคารพครูบาอาจารย์เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวโดน ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราได้ของดีของครูบาอาจารย์แล้วเราก็ครับผมพูดจาอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตนเดี๋ยวเราก็ได้งานผู้ใหญ่ก็เมตตา อยู่ใต้ร่มเงามันอุ่นดีเคยดูไหม ครับตำรานิยายอยู่ใต้ร่มเงามันอุ่นดีก็คืออยู่ใต้หลักผู้ใหญ่นะครับผมอุ่นดี นะครับผมเราเป็นเด็กผู้น้อยแล้วก็อยู่ใต้ร่มเงา ครับผมเพราะฉะนั้นสาริกาพกติดตัวไว้ครับ หนึ่งพัน บาท นะครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งดอกเนี่ย อันนี้สองดอกเนี่ยหนึ่งคู่เนี่ยหนึ่งพันบาท นะครับใครสนใจทักมาซันนี่สี่สองแปดเก้า นะครับหรือไปเช่าในกลุ่มก็ได้ในกลุ่มก็ พันสาม พันสี่ พันห้า พันหกแล้วแต่ประมูลนะจ๊ะ ครับเช่ากับหมอซันดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ แต่ผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดครับผมทักไลน์มานะจ๊ะซันนี่สี่สองแปดเก้าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นอะไร ผู้ให้ ครับผมเพราะฉะนั้นให้มาเยอะมันจำไม่ได้เลยเนี่ยให้การศึกษาก็แล้วครับให้การอาหารการกินก็แล้วให้ที่อยู่ก็แล้วโอ้โห อกตัญญูไอ้พวกนี้ไม่รู้บุญคนคน ครับผมอิจฉาอีกอิจฉาอีก โอ้อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นอีกโอ้โหไม่รู้บุญคุณคนมันเหยียบธงด้วยนะพวกนี้มันโอ้โหมันสุดจริงๆอันนี้อันนี้คนละเรื่อง อันนี้ดวงเนี่ยมันคับแค้นอยู่ในใจหมอซันเหมือนกันนะ ครับผมไอ้พวกไอ้พวกอกตัญญูไม่รู้คุณคน นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับผมเราตั้งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับผมสร้างบุญบารมีบุญกุศลวาสนา นะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงดวงชะตานี้ให้คนมาเยอะ ให้เขาก็แล้วแนะนำก็แล้ว ครับผมฉันทำเองฉันเก่งเองฉันรู้ฉันรู้ แล้วฉันบอกเธอเปล่าใครบอกใครบอกไม่มี โอ้ ใครโดนแบบนี้มั้งถ้าโดนแบบนี้บอกหมอซันโคตรแม่น โดนนั่นโดนแบบนี้หรือเปล่าครับผมให้ใครเสียเวลาเปล่าอย่าไปให้เลยให้ตัวเองดีกว่าให้ลูกตัวเองดีกว่า นะครับผมไม่ต้องไปให้ใครทั้งนั้น นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเศรษฐีรอท่านอยู่ รีบรวยไม่ต้องไปสนใจใครดวงนี้จะรวยครับใจเฮงครับยังไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครเราทำของเราอยู่ของเรา นะครับตั้งใจทำมากินของเรานะครับทำคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมในศีลห้ากรรมบถสิบในพรหมวิหารสี่ใช้ได้แล้วพอแล้ว นะผมตั้งจิตดำรงตนให้มั่นทำใจสบายๆเดี๋ยวก็ดีเองดวงนี้เป็นดวงขาขึ้นครับ ครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับ นะครับนับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับส่งคลิปให้นะนะครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาท สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกันย์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีกันย์จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจ เสมือนนักเดินทางที่กำลังก้าวข้ามจากเส้นทางที่คุ้นเคย สู่ดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส พลังงานที่โอบล้อมคุณในช่วงนี้ จะเป็นแรงผลักดันให้คุณต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์ และความละเอียดรอบคอบที่เป็นจุดเด่นของคุณอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น และปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้านการงาน การขยับขยายสู่ระดับใหม่ ในด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีกันย์จะพบว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ต้องการการตัดสินใจสำคัญ คล้ายกับช่างฝีมือที่กำลังได้รับโอกาสให้สร้างผลงานชิ้นเอกที่จะกำหนดเส้นทางอาชีพในอนาคต หากคุณทำงานประจำในองค์กร จะมีโครงการใหม่หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นเข้ามาหาคุณ อาจเป็นการที่หัวหน้าตั้งคุณเป็นหัวหน้าทีมในโปรเจกต์สำคัญ หรือให้คุณดูแลลูกค้ารายใหญ่ที่ต้องการความพิถีพิถันและการวางแผนอย่างรอบคอบ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าใหม่ที่มีงบประมาณหลายล้านบาท ซึ่งต้องประสานงานหลายฝ่าย ตั้งแต่การออกแบบ การผลิต ไปจนถึงการจัดงานและการประชาสัมพันธ์ ความสามารถในการจัดระเบียบและมองเห็นรายละเอียดทุกมุมของคุณ จะเป็นจุดแข็งที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างสวยงาม สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายฐานลูกค้าหรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่ อาจมีพันธมิตรทางธุรกิจหรือนักลงทุนเข้ามาติดต่อทำให้คุณมีโอกาสพัฒนาธุรกิจไปสู่ระดับที่ใหญ่ขึ้น เหมือนร้านกาแฟเล็กๆ ที่เริ่มจากร้านเดียว แล้วได้รับข้อเสนอให้เปิดสาขาในห้างสรรพสินค้าชั้นนำซึ่งต้องการการวางแผนด้านการเงิน การจัดการสต็อก และการฝึกอบรมพนักงานใหม่อย่างเป็นระบบ อย่างไรก็ตามท่ามกลางโอกาสเหล่านี้ คุณต้องระวังไม่ให้ตัวเองเครียดมากเกินไปจนส่งผลต่อสุขภาพ ความเป็นนักสมบูรณ์แบบของคุณอาจตั้งมาตรฐานสูงเกินไป ทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง ลองฝึกมอบหมายงานให้เพื่อนร่วมงานที่ไว้วางใจได้บ้าง และยอมรับว่าบางครั้งผลลัพธ์ที่ดีพอก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่มีการประชุมหรือนำเสนอผลงานที่สำคัญ อาจเป็นการนำเสนอแผนงานต่อผู้บริหารระดับสูง หรือการเจรจาสัญญากับคู่ค้ารายใหญ่ การเตรียมตัวอย่างละเอียดถี่ถ้วนและมีข้อมูลสำรองเผื่อคำถามที่อาจเกิดขึ้น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ได้อย่างราบรื่น ด้านการเงิน การจัดการอย่างชาญฉลาด ด้านการเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ คล้ายกับการจัดสวนที่ต้องการทั้งการดูแลพืชที่มีอยู่ และการปลูกพืชพันธุ์ใหม่เพื่ออนาคต รายได้ของคุณมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากผลงานที่คุณทุ่มเทในช่วงที่ผ่านมา อาจได้รับโบนัสพิเศษจากการทำงานหนักในโครงการที่เสร็จสิ้นลงได้สำเร็จ หรือได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายที่เกินเป้า สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัว ยอดขายในเดือนนี้มีแนวโน้มดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนและปลายเดือน อาจมีออเดอร์ประจำสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก หรือมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนร้านเบเกอรี่ที่ได้รับออเดอร์เค้กสำหรับงานเลี้ยงบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งทำให้มีรายได้พิเศษที่ไม่คาดคิด อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางรายได้ที่เพิ่มขึ้น คุณต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่อาจสูงขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการทำงาน เช่นการซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การลงทุนในหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะ หรือค่าเดินทางไปประชุมหรือสัมมนา ค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจจำเป็น แต่คุณควรวางแผนและพิจารณาอย่างรอบคอบว่าจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจริงหรือไม่ นอกจากนี้อาจมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเข้ามาเพิ่มขึ้นบ้าง อาจเป็นการตรวจสุขภาพประจำปี การทำฟัน หรือการซื้อวิตามินและอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพ เนื่องจากคุณทำงานหนักและอาจละเลยการดูแลตัวเองไปบ้าง การลงทุนเพื่อสุขภาพถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ดังนั้นไม่ควรละเลยหรือประหยัดในส่วนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการทบทวนแผนการเงินของคุณ ลองตรวจสอบบัญชีออมทรัพย์ การลงทุนและหนี้สินต่างๆ อาจพบว่ามีรายการที่สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ เช่นการย้ายเงินฝากไปธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่า การปรับโครงสร้างหนี้เพื่อลดดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย หรือการเริ่มต้นการออมเงินลงทุนระยะยาวสำหรับอนาคต หากคุณกำลังคิดจะทำการลงทุนใหม่ๆ เช่นซื้อหุ้น ซื้อกองทุน หรือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เดือนนี้ควรใช้เวลาศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ ความรอบคอบและการวิเคราะห์ที่เป็นจุดแข็งของคุณ จะช่วยให้เลือกตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเพียงเพราะเห็นคนอื่นลงทุนแล้วได้กำไร ให้เวลาตัวเองในการศึกษาและประเมินความเสี่ยงอย่างถี่ถ้วน การจัดสรรงบประมาณอย่างชัดเจนจะช่วยให้คุณมีเงินเหลือออมได้ในเดือนนี้ แม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นก็ตาม ลองแบ่งรายได้เป็นสัดส่วน เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความบันเทิงและการพัฒนาตนเอง และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการออม การมีแผนที่ชัดเจนจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและมีควบคุมทางการเงินมากขึ้น ด้านความรัก การเปิดใจและการเข้าใจ สำหรับคนโสด ชาวราศีกันที่เป็นโสดในเดือนนี้ จะพบว่าบรรยากาศรอบตัวเอื้ออำนวยต่อการพบปะคนใหม่ๆมากขึ้น เหมือนสวนดอกไม้ที่เริ่มเข้าสู่ฤดูผลิบาน โอกาสในการพบเจอคนที่น่าสนใจจะเกิดขึ้นในที่ที่คุณไม่คาดคิด อาจเป็นในงานสัมมนาที่เกี่ยวกับการทำงาน ในชั้นเรียนหลักสูตรใหม่ที่คุณลงเรียนเพื่อพัฒนาตนเอง หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณนั่งทำงานเป็นประจำ ลักษณะของคนที่จะเข้ามาสนใจคุณในช่วงนี้ มักจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและมีความทะเยอทะยานในการทำงาน อาจเป็นเพื่อนร่วมงานในโปรเจกต์ใหม่ที่คุณเพิ่งเข้าร่วม หรือคนที่คุณพบในงานเลี้ยงของบริษัท ตัวอย่างเช่น คุณอาจสนใจคุยกับผู้จัดการจากแผนกอื่นที่มาช่วยในโปรเจกต์ของคุณ เพราะชื่นชมในความเป็นมืออาชีพและวิธีแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดของเขา หรือคุณอาจได้พูดคุยกับเจ้าของธุรกิจรายย่อยที่มาติดต่อเรื่องความร่วมมือทางการค้า และค้นพบว่ามีความคิดและค่านิยมที่ใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตาม ธรรมชาติของชาวราศีกันที่ระมัดระวังและชอบวิเคราะห์ อาจทำให้คุณใช้เวลานานในการตัดสินใจว่าจะเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาหรือไม่ คุณอาจคิดมากเกี่ยวกับข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆของอีกฝ่าย หรือกังวลว่าความสัมพันธ์จะส่งผลกระทบต่อชีวิตการทำงานของคุณอย่างไร ในเดือนนี้ลองผ่อนคลายมาตรฐานที่เข้มงวดของคุณลงบ้าง ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์การยอมรับในจุดอ่อนของกันและกัน เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง หากมีคนเข้ามาจีบคุณ อย่าเพิ่งปฏิเสธทันทีเพียงเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่คนในอุดมคติของคุณ ลองให้โอกาสตัวเองได้รู้จักเขาให้มากขึ้น ออกไปทานข้าวหรือดื่มกาแฟด้วยกันสัก สองถึงสาม ครั้ง บางครั้งความรู้สึกดีๆ ก็เกิดขึ้นเมื่อเราเปิดใจและใช้เวลาเรียนรู้กัน ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการแสดงออกถึงความรู้สึกของคุณ หากมีคนที่คุณสนใจอยู่แล้วมาระยะหนึ่ง ลองส่งสัญญาณให้ชัดเจนขึ้น หรือเชิญเขาออกไปทำกิจกรรมร่วมกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เช่นไปชมนิทรรศการศิลปะ เดินตลาดนัดสุดสัปดาห์ หรือไปร้านอาหารใหม่ที่คุณอยากลอง สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีกันที่มีคู่ครองแล้ว จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงทดสอบความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างกัน เนื่องจากคุณมีงานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น คุณอาจมีเวลาให้คู่ครองน้อยลง ซึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกละเลย หรือไม่ได้รับความสำคัญเท่าที่ควร เหมือนสวนที่ขาดน้ำขาดการดูแล ความสัมพันธ์ก็ต้องการเวลาและความใส่ใจเช่นกัน ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น คุณอาจต้องทำงานล่วงเวลาหลายวันติดต่อกันเพื่อเตรียมงานนำเสนอที่สำคัญ กลับบ้านมาก็เหนื่อยล้าจนแทบไม่มีพลังคุยกับคู่ครอง หรืออาจยกเลิกแผนออกเดทในสุดสัปดาห์ เพราะมีงานเร่งด่วนเข้ามาทันที สถานการณ์เหล่านี้หากเกิดขึ้นบ่อยๆ อาจสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ได้ การสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาจะเป็นกุญแจสำคัญ อธิบายให้คู่ครองเข้าใจว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงงานหนัก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณรักหรือใส่ใจเขาน้อยลง วางแผนล่วงหน้าสำหรับเวลาคุณภาพที่จะได้อยู่ด้วยกัน แม้จะเป็นแค่มื้อเย็นง่ายๆที่บ้าน หรือช่วงเช้าวันหยุดที่นั่งคุยกันอย่างไม่รีบร้อน สำหรับคู่รักที่อยู่ร่วมกัน เดือนนี้อาจมีเรื่องเกี่ยวกับการจัดการบ้าน หรือการเงินที่ต้องคุยกันอย่างจริงจัง อาจเป็นเรื่องการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในบ้าน การวางแผนการออมเพื่อซื้อบ้านหรือรถ หรือการตัดสินใจเรื่องใหญ่เกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน ความละเอียดรอบคอบของคุณจะช่วยให้การวางแผนเหล่านี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่ระวังไม่ให้เข้มงวดหรือจู้จี้เกินไป จนทำให้คู่ครองรู้สึกอึดอัด หากเกิดความขัดแย้งขึ้น พยายามฟังเหตุผลของอีกฝ่ายให้เต็มที่ก่อนที่จะตัดสิน ความเป็นนักวิเคราะห์ของคุณอาจมองว่าตัวเองถูกเสมอ แต่ในความสัมพันธ์ การเข้าใจและการประนีประนอมสำคัญกว่าการพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด ลองหาจุดที่ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ร่วมกัน แทนที่จะยืนยันในจุดยืนของตัวเอง ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ ด้วยกันบ้าง แม้จะเป็นแค่ทริปสุดสัปดาห์ไปจังหวัดใกล้เคียงก็ตาม เวลาที่ได้หนีออกจากกิจวัตรประจำวันและใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย จะช่วยรื้อฟื้นความอบอุ่นและความผูกพันที่อาจจางหายไป เพราะความยุ่งวุ่นวายของชีวิต โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีกันย์ ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก กุญแจสำคัญคือการใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และวางแผนที่เป็นจุดแข็งของคุณ แต่ในขณะเดียวกันก็เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ดูแลสุขภาพและสมดุลชีวิตให้ดี เพราะคุณจะต้องใช้พลังงานและสมาธิเต็มที่ในการก้าวผ่านความท้าทายและคว้าโอกาสที่กำลังรอคุณอยู่